ผู้เรียนทุกท่านครับในขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนั้นก็คงมีความสอดคล้องกับการวางแผนตามที่ท่านได้ได้ศึกษาไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า ในขั้นตอนนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีรายละเอียดในคลิปนี้นะครับภูฟ้าจะขอ ระบุนะครับและเน้นเฉพาะไปที่การพัฒนาวิสัยทัศน์เพราะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเป็นสารตั้งต้นที่จะกำหนดทิศทางการพัฒนาโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลของผู้เรียนนะครับในส่วนของขั้นตอนอื่นๆนั้นขอให้ผู้เรียนทุกคนนะครับได้ไปศึกษาเอกสารเพิ่มเติมในลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับว่าในขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมรายบุคคลนะครับที่ผมเน้นเฉพาะวิสัยทัศน์นั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างและทำไมต้องเน้นวิสัยทัศน์นะครับเรามาดูเลยนะครับท่านจะพบว่าในแผนโปรแกรมรายบุคคลนะครับที่เกิดขึ้นนะครับจำนวนน้อยมากในอดีตนะครับที่ประกอบด้วยการระบุวิสัยทัศน์อันนี้เป็นเป็นเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากการรวบรวมงานวิจัยนะครับเพราะว่าคุณครูมักจะนำสารตั้งต้นในการกำหนด โปรแกรมรายบุคคลนั้นมาจากตัวผู้เรียนแม้จริงๆแล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วการที่ท่านกำหนดวิสัยทัศน์นั้นเนี่ยวิสัยทัศน์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันจะบ่งบอกถึงการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้อิงแอบไปเฉพาะเด็กคนใดคนหนึ่งเพียงเท่านั้นแต่ท่านกำลังระบุวิสัยทัศน์ให้แผนหรือโปรแกรมรายบุคคลนี้เกิดประโยชน์กับเด็กในโรงเรียนเราในภาพรวม Inclusive education is educational for all นะครับ หากท่านกำหนด ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมรายบุคคลนั้นจากสารตั้งต้นคือตัวเด็ก สื่อวัสดุอุปกรณ์ก็ต้องคือตัวเด็ก แน่นอนมันถูกต้องแต่หมายความว่าท่านกำลัง investment ในสิ่งนั้นไปกับเด็กคนเดียว นะฮะ แล้วผมก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนัก นะครับ นั่นหมายความว่า ครูนะครับหรือผู้ปฏิบัติงานจำเป็นที่จะต้อง รวบรวมนะครับ สภาวะหรือ state of problem ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจากเด็กที่มีความสามารถหลากหลายผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ว่าท่านควรที่จะ กำหนดวิสัยทัศน์ให้ครอบคลุมเด็กต่างๆเหล่านี้ หากท่านพบว่าในโรงเรียนของท่านนั้นมีเด็กที่มีความต้องการพิเศษร่วมกันในลักษณะของ เด็กดาวน์ซินโดรมนะครับหรือว่าเด็กที่เป็น เด็กออทิสติกนะครับในสัดส่วนปริมาณแบบนี้แล้วประชุมแล้วทุกคนนั้นมีความต้องการร่วมกันในปีนี้คือการส่งเสริมการใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มเติมระดับของปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนอื่นๆดังนั้นนะครับการระบุวิสัยทัศน์นี้จึงเป็นการระบุวิสัยทัศน์แบบภาพรวมของเด็กทุกคนในโรงเรียนที่มีความสามารถหลากหลายและ ที่มีความต้องการพิเศษ นะฮะ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เรามักจะ ไม่สนใจ แล้วคุณครูก็นำเด็กมาเป็นสารตั้งต้น ถ้าครูเด็กนำมาเป็นสารตั้งต้นนะหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันคือการศึกษาเฉพาะ มันไม่ใช่ educational for all นะครับไม่ใช่ educational for all นะครับ การระบุวิสัยทัศน์ตามที่ผมได้ระบุไว้นะครับตามนี้ก็คือว่า เป็นสิ่งสำคัญ ผมจึงต้องเน้นย้ำและมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการพัฒนา คือการกำหนดวิสัยทัศน์ที่จะเป็นประโยชน์นะครับการระบุวิสัยทัศน์นั้นก็ ควรจะทำให้เป็นข้อความสั้นๆนะครับข้อความสั้นๆไม่ต้องอธิบายเป็นประโยคยาวแบบกรณีท่านเห็นตามเนี้ย อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ไม่ได้นะครับวิสัยทัศน์ก็คงจะประมาณบรรทัดหนึ่งหรือว่าครึ่งบรรทัด ก็ยังดีนะฮะแบบนี้เป็นวิสัยทัศน์ไม่ได้ยาวจนเกินไปอ่านแล้วงงนะครับเป็นข้อความสั้นๆที่เริ่มต้นในแผนโปรแกรมรายบุคคลซะก่อนว่าโรงเรียนก็ต้องการที่จะส่งเสริมผู้เรียนไปในทิศทางไหน นะฮะแต่ว่าพฤติกรรมที่กำหนดก็แตกต่างกันตามที่ท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับความพยายามเพื่อสื่อในสิ่งที่เป็นภาพใหญ่นะครับที่เกี่ยวข้องกับความหวังของผู้เรียนที่ถูกกำหนดไปในวิสัยทัศน์นะครับและการระบุสิ่งที่ควรทำในด้านบวกและสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับความหวังความฝันครอบครัวและสมาชิกในโรงเรียนเพิ่มเติมนะครับรวมถึงสมาชิกใน ชุมชนด้วย นะฮะ ท่านเห็นแล้วนะครับ ว่าวิสัยทัศน์เป็นสิ่งที่เป็นภาพฝันที่เป็นจริงได้ ท่านต้องไม่ตั้งต้นโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนะครับ ด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเด็ก ท่านต้องตั้งต้นโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลจาก วิสัยทัศน์ทางด้านการพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษและผู้เรียน ที่มีความสามารถหลากหลาย ว่า จะเปลี่ยนไปอย่างไร วิสัยทัศน์ก็อาจจะเปลี่ยนไปทุกปีก็ได้ ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของผู้เรียนและขึ้นอยู่กับระดับชั้นของผู้เรียนก็ยังได้ วิสัยทัศน์ของผู้เรียนระดับ A วิสัยทัศน์ของผู้เรียนระดับ B วิสัยทัศน์ของผู้เรียนระดับ C ท่านก็สามารถที่จะทำได้ในเรื่องของวิสัยทัศน์นี้ท่านตามที่ท่านเห็น นะครับโอเคนะครับนี่คือ introduction ของเรื่องของขั้นตอนการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน วิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ตรงนี้ฮะตามที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับต่อมา สำหรับการพัฒนาคำแถลงวิสัยทัศน์นะครับควรเริ่มจากการตอบคำถามต่อไปนี้ให้ได้นะครับคำถามที่ท่านเห็นนะครับคำถามข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า คำถามเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวที่กำหนดทิศทางการสร้างวิสัยทัศน์ของผู้เรียนของท่านได้ นะฮะ คำถามเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยกำหนดทิศทางย้ำนะครับว่าทิศทางได้อย่างชัดเจนเราจะไม่ตั้งต้นด้วยโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนะครับด้วย ปัญหาของผู้เรียนคำถามเหล่านี้ท่านต้องตอบให้ได้คำถามข้อที่หนึ่งท่านจะต้องตอบให้ได้ว่าผู้เรียนขณะนั้นกำลังสนุกอยู่กับอะไรนะครับกำลังเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งใดนะครับและกิจกรรมนั้นมีความหมายในระยะยาวกับผู้เรียนคนนั้นๆหรือไม่หรือผู้เรียนกลุ่มนั้นๆหรือไม่ ท่านอาจจะตอบเป็นรายบุคคลหรือท่านอาจจะตอบเป็น รายกลุ่มก็ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นผู้เรียนคนหนึ่งนะครับกำลังสนุกสนานกับกีฬามวยปล้ำ ผู้เรียนที่เป็น มีความบกพร่องทางสติปัญญานะครับกำลังสนุกสนานกับการดูกีฬามวยปล้ำทางช่องเคเบิลทีวี แล้วเขาสามารถที่จะ จำชื่อนักมวยปล้ำได้เกือบทั้งหมดเลย นะครับแสดงว่า เรากำลังสนใจในเรื่องของ ความจำ ของเด็กคนนั้นๆที่มีเฉพาะด้านของเขา นะครับ ข้อที่สองผู้เรียนมีความฝันนะฮะ ข้อที่สองนะครับผู้เรียนมีความฝันอะไรในอนาคตของเขา เขาฝันอยากเป็นอะไร คือตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเด็กตัวเล็กๆจะไปฝันอะไรท่านลองถามเขาสิครับเด็กทุกคนนั้นเนี่ยท่านลองถามเขานะเด็กทุกคนมีความฝันในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นทั้งหมดแต่ว่าสิ่งนั้นเป็นได้มากน้อยแค่ไหนสิ่งนั้นจำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างไรเป็นสิ่งที่เราในฐานะครูนะครับจำเป็นจะต้องร่วมกัน สร้างเงื่อนไขเพื่อให้เขาไปสู่ความฝันนั้น นะผู้เรียนฝันอยากเป็นอะไร นอกจากผู้เรียนฝันแล้ว ผู้ปกครองนะครับ ฝันอะไรในอนาคตบ้าง นะฮะ ผู้ปกครองมีความฝันอะไรในอนาคต เอ ตรงนี้ก็คงหมายความว่าเราคงจะพูดคุยกันนะครับกับผู้ปกครองว่า ท่านฝันอยากเห็นบุตรหลานของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรในอนาคต ท่านฝันอยากเห็นบุตรหลานของท่านนะครับ อยู่อย่างไรในอนาคต และเมื่อท่านฝันแล้ว ท่านมาร่วมสร้างฝันนั้นให้เป็นจริงกับเรา นั่นคือการมีส่วนร่วมอย่างหนึ่งในการกำหนดวิสัยทัศน์การเรียนรู้ของ ผู้เรียนนั่นคือความฝันของผู้ปกครองนะครับ ต่อมานะครับ เราอยากเห็นผู้เรียนทำสิ่งใดนะครับ เมื่อเขาอยู่ในโรงเรียน เช่น เรากำลังบอกว่าเราอยากเห็นเด็กชายกรนั้นเนี่ยได้พูดคุยและสนุกสนานกับเพื่อน และสามารถสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองมีความต้องการได้ในอนาคต ซึ่งขณะนี้เขาไม่มี เมื่อเขาไม่มีแล้ว เราฝันอยากจะให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขาในอนาคตนั้นเนี่ยเราควรที่จะกำหนดทิศทางนี้ร่วมกันอย่างไรเป็นสิ่งที่ ต้องถูกกำหนด ไปในวิสัยทัศน์ นะฮะอันนี้คือท่านรวบรวมแบบคำถามข้อที่ไอ้หนึ่งนะฮะสอง สาม และสี่ เนี่ยสี่ข้อนี้ท่านรวบรวมเป็นรายบุคคลและข้อที่ห้า ท่านคาดหวังนะฮะจะเห็นผู้เรียนทำสิ่งใดเมื่อเขาเหล่านั้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต คำถามเหล่านี้นะครับเป็นคำถามที่เรากำลังพูดถึงภาพฝันที่เกิดขึ้น ภาพฝันเหล่านี้นะครับและสิ่งที่เป็นความคาดหวังเหล่านี้จะต้องถูกรวบรวมตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่และข้อห้าคำถามเหล่านี้นะครับจะต้องถูกรวบรวมออกมาและทำเป็นค่าสถิติหรือค่าความถี่ และนำมาพูดคุยกับผู้มีส่วนร่วมเพื่อที่จะกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันว่าความฝันของพวกเราต่อไปนั้นเราจะร่วมกันสร้างผู้เรียนให้เขานั้นโตไปอย่างไรให้เขาเหล่านั้นนั้นอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างไร เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดร่วมกันเพื่อที่จะตอบสนองวิสัยทัศน์ที่มีประสิทธิภาพและส่งผ่านไปยังแผนหรือโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลที่มีคุณภาพในอนาคตนั่นเองนะครับ